ค่ะบอสค่ะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ2วันที่ผ่านมา
อะไร
กับเรื่องราว
ที่เรื่องราวที่เกิดขึ้น
2 วันที่เกิดขึ้นมาพี่ณวัฒน์รู้สึกยังไงเพราะว่าหลายคนจับว่าพี่ณวัฒน์คือ
ร้อนๆนะครับ
โมโหจริงโกรธจริงแล้วก็แบบปี๊ดจริง
โมโหจริง โมโหจริงโมโหจริงโมโหจริงตรงที่น้อง เขามาขอโทษ เราก็โอเคนะครับในระดับหนึ่ง แต่น้องบอกว่าไม่คำว่าไม่รู้ ว่ามันจะมีปัญหากันอย่างนี้ อันนี้ผมมีความรู้สึกมันไม่ได้เพราะว่า น้องเป็นมืออาชีพสำหรับนางงามแล้วน้องเนี่ยเกิดจากเรา แล้วก็ไปแวะเวียนที่อื่นแล้วก็กลับมาที่เราอ่ะน้องต้องรู้วัฒนธรรมของทั้งสองฝั่ง แล้วน้องก็ต้องติดตามข่าวสาร น้องก็ต้องศึกษาสถานที่ที่มา ว่า มีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยโกรธมาก นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันคิดได้สองอย่างคือพูดไปเรื่อยเปื่อย นะฮะหรือไม่รู้จริงๆถ้าไม่รู้จริงๆนี่คือแบบเฮ้ย อยู่ไม่ใช่นางงามหน้าใหม่ อยู่ไม่ใช่ไม่เคยผ่านเราอยู่ไม่ใช่ไม่เคยผ่านเขา นะครับแต่ถ้าเกิด รู้แต่พูดเพื่อแก้ตัวมันก็ไม่ มันก็ฟังไม่ขึ้นมันเหมือนเป็นคนพูดโกหก เราก็เลยรู้สึกโกรธมากแค่นั้นเองครับ
ก็คือจุดพีคของพี่วัดก็คือการที่
ไม่รู้
ให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้
ไม่พูดกับผมคือผมกำลังกินอยู่เจ้าของร้านเนี่ยขออนุญาตเชิญตัวผมไปถ่ายรูปหน้าร้านเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วชุลมุนผมก็ไปถ่ายรูปเดินเข้ามาน้องก็เดินเข้า ลุกจากโต๊ะอาหารมาหาผมตรงเคาน์เตอร์ซึ่งผมจะเดินกลับไปที่โต๊ะ น้องก็บอกว่าขอโทษนะครับพี่ณวัฒน์เรื่องที่ไปเอาเสื้อผ้าแบบผมว่าเราไปเอามาทำไมเขาบอกหนูไม่รู้จริงๆว่ามีปัญหากันขนาดนั้น อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ฟังคนเดียวคงไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ เพราะว่าผมไม่อยากอยู่ในที่อับ แล้วเดี๋ยวผมพูดปั๊บเดี๋ยวน้องไปพูดกับใครยังไง หรือเอาไปอ้างฝั่งนู้นยังไงผมไม่รู้ พูดกับผมอย่างหนึ่งไปอ้างอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า น้องเขาจะแบบคุยสองฝั่งหรือเปล่า แล้วก็อีก76คนจะเข้าใจยังไงผมก็ไปเลยถ้าไม่รู้ผมก็แบบ ดึงเสื้อเขานิดนึงให้ไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวก็ให้เขานั่ง แล้วผมก็แน่ใจเหรอไม่รู้ ผมก็ถามเลยต่อหน้าทุกคนแล้วก็ผมเป็นคนไม่ให้คน ลงจากไลฟ์
อืม
เพราะผมเป็นคนเปิดเผย <coughs> ก็ให้เผยแพร่ไปเลยเพื่อให้ฝั่งเรื่องเยอะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วอะไรบ้างที่ผมพูดออกไปไม่ต้องเดา
อืม
ผมพูดอะไรออกไปฟังให้ชัด แล้วก็ผมถามอะไรตอบให้ชัดไม่ต้องมานั่งเดาทุกอย่างคือผมรับผิดชอบที่ผมพูด
ค่ะ
เอาให้มันชัดไปเลย
คือเรื่องที่เกิดขึ้นพี่ณวัฒน์ก็คือให้น้องๆไลฟ์ใช่ไหมครับเพราะว่าทัวร์ไปลงหลายจังหวัดมากโดยเฉพาะลพบุรี
นะครับ อ๋อไม่ฮะน้องไลฟ์อยู่แล้วน้องพักเที่ยงเนี่ยน้องเขาจะเก็บแฟนคลับเพิ่มด้วยการไลฟ์ขายของไลฟ์พูดคุยคือตอนนี้ น้องจะไลฟ์ TikTok กันทุกครั้งที่มีการเบรก คือไลฟ์อยู่ประมาณผมว่าเป็น10 แต่บางคนตกใจก็รีบกดปิด ผมเห็นกำลังปิดผมก็เลยบอกไม่ต้องปิดห้ามปิด ใครไลฟ์อยู่ห้ามปิด ทุกคนจะกลัวผมห้ามปิดเด็ดขาด นะให้ทุกคนฟังให้คนในไลฟ์ฟัง คือผมอยากให้ทุกคนฟังเหมือนที่ผมให้เขานั่งตรงนี้แล้วทุกคนฟัง ผมอยากให้คนฟังทั้งหมดให้มันชัดเจนครับ
เขา
พี่ว่าเห็นว่าในไลน์นอกเหนือจากพูดถึงในเรื่องของประเด็นเรื่องชุดยังมีเรื่องสายสะพายอีกด้วย
พอดีน้องทำสายสะพายหายวันนั้นเพราะว่า น้องก็เลิ่กลั่กอยู่เพราะว่าทุกคนมีสายสะพายน้องไม่มีน้องก็แจ้งพี่เลี้ยงแล้วว่า สายสะพายหาย เราก็กำลังช่วยหากันอยู่แต่ยังไม่เจอนะตอนนั้นแต่ตอนหลังจากนั้นรู้สึกเจอจนช่วงบ่ายๆเย็นๆผมไม่แน่ใจแต่เจอ
หลังจากเราไลฟ์เสร็จแล้วเคสนี้ได้รับการแก้ไขยังไงบ้างหรือว่าหลังจากที่เขาโพสต์ด้วย
ก็จริงๆผมยังไม่ได้คุยกับน้องตรงๆเลยนะตั้งแต่เหวี่ยงเสร็จ แล้วผมก็ขึ้นรถกินก็ไม่ต้องกินแล้วที่เหลือ ก็ขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ก็ลากอิงฟ้าชาลอตขึ้นรถ
อืม
ก็ปล่อยเขาไปแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันถึงทุกวันนี้ครับ
อืม
ก็ยังไม่ได้คุยครับ
น้องมี message อะไรหาบอส
ไม่ได้คุ ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆในแง่ของพี่ณวัฒน์ก็คือ เราจะให้อภัยไหมครับถ้าน้องเข้ามาขอโทษหรือว่า
คือมันไม่ได้เรื่องของให้อภัยนะเพราะหลายคนอาจจะแบบมาถามผมตลอดว่าให้อภัยไหม คำว่าอภัยผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ผมอาจจะมีเรื่องส่วนตัวบางจุดก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมไม่อยากให้น้องเป็นชนวนหรือเป็นเชื้อเพลิงในการให้คนอื่นมาเล่นตลกกับผม นะฮะเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ตั้งแต่ผมกลับจากอินโดนีเซียคือผมไม่แตะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอย่ายุ่งกับผม ทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ผมว่ามันก็ไม่แฟร์นะที่เอารูปเราไป repost นะฮะซึ่งเป็นรูปในการทำงานของเรา แล้วผมก็ว่ามันก็แปลกๆที่โพสต์คำพูดแปลกๆอยู่ตลอดเวลาซึ่ง คิดเองก็ได้มั้งอ่านแล้วก็รู้สึกคิดเองก็ได้ว่า มันอะไรเหรอมันไม่มีอะไรโพสต์กันเลยเราต้องมาเป็นภาษาลูภาษาแปลกๆขึ้นเหนือก็เป็นภาษาเหนือผมบินเหนือก็พูดภาษาเหนือคือแบบ คือบอกตรงๆว่าไม่อยากให้ยุ่งแล้วบังเอิญว่าอุ้มอ่ะ เปรียบเสมือนชนวนที่ทำให้คนอ่ะ มาเล่นอยู่ตลอดหนึ่งชุดใช่ว่าผมไม่รู้นะครับ ชุดแรก <coughs> ฝ่ายตรงข้ามกองเชียร์ก็เริ่มตั้งกระทู้จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอดทน ชุดที่สองจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บก็อดทน ชุดที่สามที่มาที่ airport ก็คือไม่ไหวแล้ว ก็คือไม่ไหวจริงๆวันรุ่งขึ้นเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีอีกกี่ชุด แล้วก็จะยังไงกันต่อ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า เคลียร์เถอะ ก็คิดว่าจะเคลียร์ดีๆไม่ได้คิดว่าเคลียร์โวยวายแบบเสียงดังแต่บังเอิญน้องพูดว่าไม่รู้อะ ไม่รู้แบบ ไม่รู้เนี่ยมันใสมากเลยนะตาใสนะ มันรับไม่ได้ครับคนเราอยู่ด้วยกันจนอายุ27แล้ว28แล้ว มันรู้จักเรื่องงานประกวดนางงามมาเยอะก็เลยไม่พอใจในสิ่งนี้ครับ
ก็คือจะให้น้องประกวดจนจบไปไม่มีการตัดสิทธิ์
อ๋อไม่ให้ออกครับก็อยู่ไปครับ
อืม
เป็นเรื่องปกติครับก็อยู่ตามสภาพนะฮะก็คือถ้าดีก็ดีก็แล้วแต่น้องจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือเปล่าแต่ว่าถามว่าเสียความรู้สึกไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าก็ต้องเสียความรู้สึกเพราะว่าบริษัทเราไม่อยากจะมีปัญหากับเวทีนั้นอยู่แล้ว คือ ก็พูดไปแล้วว่า
อืม
เราไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวไม่เอานางงามไม่เอาสปอนเซอร์ บริษัทไฟไม่อยากยุ่งใช้คำว่ารังเกียจไปแล้วว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาพัวพันกันทำไมแต่ว่าจะโทษ อะไรก็ครั้งนี้มันเกิดจาก คนที่มาประกวด เป็นการโยน นะฮะโยนขี้ขึ้นไปบนฟ้า มันก็เลยกลายเป็นเละเทอะกันไปหมด
อืม
ก็แบบก็ต้องดุเด็กเราอ่ะก็ถูกแล้ว
พี่ณวัฒน์มองตามที่ชาวเน็ตเม้นไหมว่าเป็นสายลับ
อ๋อหลายคนก็บอกเป็นสายลับ
นาตาชาโรมานอฟ
เพราะว่า
ตอนแรกผมก็แอบคิดนะ
เออ
ว่าอะไรมันจะเยอะแยะมากมายคิดอะไรกันเยอะขนาดนั้นหรือจะเข้ามาสร้างสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรจะเข้ามาด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผมว่าผมก็มีวิธีการในการสแกนนะครับตอนนี้ผมก็ยังสแกนอยู่
อืมมันทำให้
นะยังไม่ได้ปล่อยเลยอิสระครับ
มันทำให้กฎที่เราเคยออกไว้ต้องขยายเพิ่มไหมครับว่าห้ามอะไรอีก
ก็ตอนนี้มันห้ามตั้งแต่ ปีก่อนหน้าอุ้มไอ้ปีหลังอุ้มเพราะฉะนั้นปีอุ้มก็เลยรอด
อืม อืม
ในอนาคตอันใกล้อาจ จะห้ามเลยก็ได้นะ
อืม
ตั้งแต่ยุคอดีตมาเลยก็ได้เดี๋ยวขอคิดอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะเอาเป็นว่าขุดอดีตมาใช้กันเลย
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็ไม่แฟร์ มันก็ไม่แฟร์นะเพราะผมเป็นคนแฟร์ผมไม่อยากทำอย่างนั้นคือผมพูดวันนี้ ก็คือเริ่มวันนี้
อืม
วันนั้นที่ผมพูดคือเริ่มปี221ก็เริ่มปี21แล้วก็อีกเวทีหนึ่งผมพูดปี22ก็เริ่มปี22ก็ผมไม่อยากจะแบบ ทุกปีที่ผ่านมา1918จะโดนไปหมดผมว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับน้องๆเขาเพราะเรายังไม่ได้พูด
อืมอืม
แล้วเขายังไม่รู้นะครับก็ไม่อยากจะทำถึงขนาดนั้น ก็ผมเป็นคนเบื่อครับพูดตรงๆจะทำอะไรก็ทำเหมือนกันไปหมด นะจะทำ77จังหวัดก็ทำหนึ่งแล้วก็ยังทำ77อีกอันหนึ่งอีกแล้วก็PD ผมก็ถูกกวนตลอด แล้วก็มันมีความวุ่นวายที่มันคล้ายกันหมด นะครับแล้วก็เชิญกรรมการไปด่าผม นะฮะ ก็แม่คุณนั่นแหละนะฮะ ก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าลูกสาวก็เป็นพิธีกร <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลงเยอะเดี๋ยวนี้จอดรถทัวร์ไม่พออะไรอ่ะ มันคือเบื่อเข้าใจไหมคุยกับผมก็หงายโทรศัพท์ให้คน record แล้วโพสต์ คือเบื่อเข้าใจไหมแล้ววันนี้จะมาพูดโลกสวยว่า อย่าไปพูดเลยเราไม่ได้ทำอะไรไม่ยังทำอยู่ไม่เลิก กรุณาไปดู บอกแล้วไงคำพูดเชื่อไม่ได้นอกจากการกระทำ
อืม
บอกว่าไม่อยากยุ่งโอ้โห สงกรานต์โพสต์ว่าอะไร
เดินทางปลอดภัยเที่ยวที่ไหนก็ได จะใส่ชุดอะไร
ใช่ นั่นแหละแล้วใคร repost ใคร repost ใคร repost พูดสิ ใคร repost
หลายคน
คนหนึ่งที่กำลังจะประกวดชื่ออะไรใคร repost พูดมาสิพูดมานักข่าวกลัวอะไรล่ะเราเป็นสื่อ ฮะ ฮะ ไม่ใช่
วีนา
เอาวีนาเออใช่วีนาเออใช่ถูก
ใคร repost นะฮะ
วีนาค่ะ
โอเคคือผมรู้นะผมเป็นเด็กที่มีการศึกษาบ้างผมรู้ว่าหมายถึงอะไร คือการกระทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่น่ารัก แล้วรุ่งขึ้นเช้าแม่ ตัวแม่มาบอกว่าเราไม่อยากยุ่งอย่าไปให้เขาอย่าไปเกี่ยวเราไม่เคยไปอะไรเลย เหรอ กินอะไรหรอ
เพราะว่าล่าสุดก็ได้มีการเหมือนตอบในด้อมเหมือนกันนะคะพี่วัดว่าเหมือนทางนั้นนะคะเขาได้มีการบอกทางตัวเจ้าของแบรนด์ไปแล้วว่าหลังจากนี้เวลาจะให้ใครยืมชุดอะไรก็ถามรายละเอียดให้ดีอะไรเงี้ยอย่าให้มาเกิดปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่า บอกผ่านสื่อไปเลยนะ จะเอาอะไรจากทางผมเอาไปแล้วถ้าทางผมจะไปเอาอะไรทางผมไม่เอาอยู่แล้วเกิดเด็กไปเอาอะไรไม่ต้องให้เลยครับ ใส่ลิ้นชักล็อกไว้เลยอย่าให้ เท่านั้นแหละ
ยังไม่หมดกับพี่วัดอีกเรื่องนึงค่ะกับเรื่องพี่ตีที่ว่าได้มี
ไม่มีอะไรได้คุยกันเฉย
เรื่องอะไรคะ
บอกว่าได้ดูแล้วอะไรมือ
ยังไงบ้างคะเรื่องอะไร
ๆคิดถึง
เออ
ที่บอกว่ามีแล้ว
คิดถึงคิดถึงยังไงมีความเป็น
แบบมือทาบอกเลยอย่างเงี้ยค่ะบอส
เอามือทาบอกเลยพอรู้เรื่อง
คิดถึงมีความเป็นห่วงไหมหรือว่ายังไง
ก็เล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบ เรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้พี่ตีก็มาให้ฟัง แต่พี่ตีเป็นคนแบบสรุปดีนะ คนมันทำอะไรไว้มันต้องเจอเร็วๆนี้แหละ น่ารักน่ารักทำอะไรไว้มันก็จะได้ในสิ่งนั้นแหละ
เออ
เขาไม่ได้ว่าใครแต่เขาปลอบประโลมอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักเขาน่ารัก
เออ
ก็แค่นั้นเองฮะ ก็แหมคนคิดถึงกันผมรู้จักพี่ตีมานานแล้วครับ <coughs> ตั้งแต่แมทชิ่งสมัยโบราณนั่นน่ะ ก็เลยได้คุยกันหลังจากไม่ได้คุยกันมานานเป็นปี
เพราะอย่างไรคนก็ตีความไปว่า
แต่ว่า มีเรื่องแซ่บๆอะไรประมาณนี้
ไม่ ก็แค่คุยเฉยๆยังไม่ได้คุยกับพี่นะเดี๋ยวจะว่างๆก่อนยังไม่ได้สะดวก
โอ้
สนิทกันมีเบอร์น่ารัก น่ารักตอนนี้เขาก็ไปทำนางงามอีกเวทีแล้ว
เออ
น่ารัก น่ารักมากเป็นคนน่ารัก ดีแล้วล่ะ คนน่ารักอย่างเงี้ยไปทำอะไรก็เจริญ
เออ
เออ
หลังจากนี้จะมีนัดทานข้าวอะไรกันไหมครับพี่
โอ้ยความสัมพันธ์มันไม่มีวันหายหรอกครับ คนน่ารัก นะฮะไม่เป็นไรก็ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับก็เรายังคุยกันได้ถ้าคนไหน ยังมีความน่ารักหลงเหลือ ยังมีมิตรภาพ ใดๆ แล้วก็ต้องทาบอก ตรงที่ตากล้องมาเล่าอะไรให้ฟังแต่เล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้
ตากล้องที่ไหนครับบอส
ตากล้องที่พวกคุณสัมภาษณ์นั่นแหละ
อ่
ช่างภาพช่าง
เขาเรียกว่าช่างภาพ
ค่ะ
อดีตช่างภาพ
ตอนนี้ก็เป็นพีดีแล้ว
ค่ะ
ไม่
ไม่ใช่ส่งงานส่ง
เขาแค่ support
เป็นพี่เลี้ยง
เขา ไม่เกี่ยวกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับพรุ่งนี้ไม่ต้องขึ้นอักษรย่ออะไรกันนะเขามา support สระบุรี
อ่า
เขาจ้างมาเป็น photographer
ค่ะ
นะฮะไม่เกี่ยวกับผม
ค่ะ
นะฮะเท่านั้นแหละแต่ผมก็รู้สึกอู้จริงเหรอ ไหนขอดูหน่อยซิ
อ่า
อยากฟังขึ้นมาทันทีเลย
อุ๊ย
อุ้ยรับโทรศัพ้ท์
โอ ย
ใครโทรมา
ไม่
ไม่
อ๋อมีเอกสารใคร
แกเปิดให้ดูเลย
อ่ะรถไม่ลงก่อน
แกเปิดให้ดูเลย
ไม่มีอะไรอ่ะ ก็แค่เอกสารช่ำๆนิดหน่อย
อ่ะทุกคน เอายังไง
ยังไงครับยังไงครับ
เอา iPad ไปพี่ณวัฒน์จอมันเล็กไปมองไม่เห็น
เออ
โห
ช่ำๆนิดนึง
ไม่ทันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ เขาก็เข้ามาระบายมั้งครับเพราะผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็โอเคก็เราตกใจที่ทาบอกคือ มีเราอยู่เป็นเงื่อนไขด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วไหนบอกเราไม่สำคัญ
อุ๊ย
อ่ะไม่อย่างนั้นเมื่อกี้ช่างภาพเขาบอกว่าทุกอย่างคือการจัดฉากพี่ณวัฒน์รู้สึกอย่างนั้นไหม
อ๋อไม่รู้ ฮะไม่ใช่เรื่องของผม แต่ว่าจำไว้นะว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย คนผิดต้องถูกลงโทษ
อืม
คนไม่ผิดก็ถูกปล่อยตัว
อ่า
แล้วคือพี่วัดเองก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทางช่างภาพคนนั้นได้ถ้าเกิดว่า
อ๋อไม่เป็นไรเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีฮะ ผมจะไม่ร่วมงานกับคนไม่ดีอย่างเดียวฮะ ชัดเจน มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกแต่ว่าผมตกใจแล้วผมก็ไม่สามารถจะบอกนักข่าวหรือบอกใครได้ ว่าผมมีอะไรมา
ค่ะ
ข้อมูลอะไรมาอันนี้บอกไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าผมว่ามันไม่น่ารัก ผมขอรับรู้ไว้คนเดียว
สุดท้ายแล้วค่ะบอสค่ะวันนี้ย้ำจุดยืนของแกอีกหนึ่งรอบค่ะบอส
จุดยืนของแกรนนะครับดูแกรนให้เป็นแกรนเราเป็นบริษัท ที่ประกอบธุรกิจทางด้านการประกวดนางงามแล้วก็ธุรกิจทางด้านอื่นควบคู่กันไป เราเองนั้น มีจุดยืนของเราเราไม่เคยรู้สึกกลัวใครนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลเรายังไม่เคยรู้สึกกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามายุ่งกับเราแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอยากยุ่งจริงๆ ก็บอกมาเลยให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรเราจะได้ทำด้วยหนุกๆนะฮะเพราะเราเป็นคนจริง
เออ เออ
นะแต่ถ้าเกิดแบบมากระเดาะกระแตะ ลำ นะเหมือนคนแบบ ตื่นขึ้นมาแล้วงงพิมพ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เอา มัน performance มันไม่ดีมันไม่น่ารัก นะฮะแล้วก็เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยเวลาพูด ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำด้วย ไม่ใช่ทำอย่างหนึ่งพอรุ่งขึ้นเช้าพูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่เอาไม่น่ารัก นะฮะขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ